หลังจากที่เราทำ hand on กันไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราไม่ได้ทำนั่นก็คือเรื่องของภาพตัวอย่างวันนี้ ในตัวของ Samsung Xperia เขาก็ได้มีการจัดให้เราได้ทดลองในการถ่ายนะครับ อันนี้เราใช้ Samsung Galaxy S21 Ultra ในการบันทึกกล้องหน้า และอันนี้ก็เป็น Samsung Galaxy S21 Plus ในการบันทึกกล้องหน้าเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพที่ออกมาจากมือถือทั้ง 2 ตัวนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรกันครับ อ๋อ
แล้วก็ท็อปปิ้งด้วย
ไข่ปลาแซลมอน ว้าย
นะครับแล้วก็มะม่วง ไข่แซลมอน
เราก็ให้ที่เรา
มันจะเป็นการเห็นเป็นแบบเห็น
ตรงกลางนะครับ
ไปเลยไม่ใช่ จะค่อยๆเห็น
เอากระแทง อ๋อ
ประมาณ1 วิ
Single take ด้วย ในมือถือเรามี single take single take เป็น10
อ๋อใช่
วิ
โอ้
ใช่ค่ะก็คือจะสามารถทำเป็นแบบว่า walker view ได้ด้วย
เชฟ นิ่ง มาก
แต่ก่อนถ่ายแบบเนี้ยค่ะเราสามารถตั้งค่าได้
พร้อมนะ
หรือว่าเราจะแค่ director view อย่างเดียวก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งตัว walker view เนี่ยก็คือจะอยู่ในส่วนของ director view จะไม่ได้เป็นเมนูแยก
นะ 15 วิ
ไม่ได้เองเดี๋ยวถ่ายก่อนสิ
ถ่ายรูปอย่างเดียวเหรอ
ทีมงานโดยด่วนเลยนะคะ สามารถซื้อเครื่องได้บริเวณด้านหน้า
โอเคน่ากินมาก ของง่ำเลยได้ไหมฮะ ยิ่งไม่ได้กินข้าวเย็นอยู่ฮะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของภาพในการถ่ายกลางคืนนะครับ เป็นวิดีโอนะครับของ Samsung Galaxy S21 Ultra นะครับ ก็จะให้สีสันที่ค่อนข้างคมชัดอยู่เหมือนกันครับ อันนี้เป็นแค่เรียกน้ำจิ้มในการดูตัวอย่างของภาพเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรารอดูรีวิวกันว่าเราจะได้รุ่นไหนมารีวิวนะครับ ก็คลิปนี้จบสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับ เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือในการถ่ายด้วยวิดีโอกล้องหน้าจาก Samsung Galaxy S21 ธรรมดานะครับ เป็นรุ่น Plus นั่นเองครับ ก็จะ ได้ภาพออกมาโดยประมาณแบบนี้นะครับ และถ้าเป็นตัว Ultra นั้นก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ